เจอยืมอย่างมีความสุขนะครับ ยืมอย่างมีความสุขยืมง่ายอย่างเงี้ย เงินไวเงินคล่องตัวนะครับ ลูกย่อยนี่เต็มเลยนะครับลูกย่อยเนี่ยลูกย่อยมีทั้งของพวกซุปเปอร์นะครับนี่ก็ 7,000 เนี่ยวันที่7เดือน1พรุ่งนี้ด้วยเนี่ย วันที่7เดือน1นี่พรุ่งนี้เลยนะครับมิดไอ 3,000 เมื่อกี้ซุปเปอร์ 7,000 มิดไอ 3,000 10,000 เข้าไปแล้วพรุ่งนี้นะที่พี่กันเขาจะต้องจ่ายนะมีของมันนี่อีก มีทัสไอ 7,400 วันนี้เนี่ยวันที่6เนี่ย 7,400 ต้องจ่ายวันนี้เนี่ยวันที่6เนี่ย แคทเฮด 3,000 นี่ 14,000 เข้าไปแล้วต้องจ่ายวันนี้นะวันนี้วันที่6นะ โอ้โห24โลนวันที่9 3,500 New W 9,300 วันที่7วันพรุ่งนี้ คิดดูดิครับ2วันนี้เขาจ่ายประมาณเหยียบ 30,000 40,000 ได้อะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะทั่วประเทศไทยเลยนะครับเราก็จะมาเจอกันเหมือนเดิมนะฮะเกี่ยวกับการลงคลิปวิดีโอหรือว่ามีการไลฟ์สดนะฮะเกี่ยวกับการเตือนภัยแอปสินเชื่อเถื่อนโดยเฉพาะนะครับนะฮะผมเน้นย้ำนะฮะ แอปเถื่อนโดยเฉพาะเลยนะครับที่ผมเน้นๆเนี่ยนะเพราะว่าคนในประเทศไทยเนี่ยอย่างพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยที่เจอปัญหานี้อยู่เนี่ยจะได้รอดพ้นกันสักทีนะครับ มันเจอปัญหาแบบนี้มันก็เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มเป็นวังวนนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวก็มีนะครับเข้าไปกู้กันเนี่ยนะฮะด้วยโฆษณาที่ เหมือนน่าเชื่อถือแต่มันผิดกฎหมายนะฮะพอเอาเข้าจริงเนี่ย มันเป็นมิจฉาชีพมันเถื่อนนะฮะนอกระบบจนทำให้พวกเราเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้มันถึงกับขั้นแบบชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับทั้งตัวเราและครอบครัวและคนรอบข้างเลยนะฮะมันมีผลกระทบ วงกว้างอ่ะเขาเรียกว่าวงกว้างนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขไม่หยุดซะตั้งแต่วันนี้ อะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ทันการเอานะครับนะฮะเราต้องหยุดที่ตัวเราเองก่อนเลยไม่มีใครมาช่วยเราได้แบบ 100% เต็มนะครับซึ่งตัวยุทธเองก็ช่วยได้แค่ประมาณ 10% ที่เหลือ 90% น่ะใจคุณล้วนๆนะครับที่จะแก้ปัญหาพวกแอปพวกนี้ได้คือการบิด กล้าที่จะพูดคุยอธิบายกับคนรอบข้างให้ได้มากที่สุดนะเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันอ่ะพอมาวันนี้นะครับยุทธก็ได้ดูนะฮะ ในแชทนะครับในแอปเขียวนะครับในบ้านเขียวนะฮะที่มีพี่ท่านหนึ่งนะฮะก็ส่งเข้ามาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ130ข้อความนะครับที่ผมไม่ได้ดู ของเขาคนเดียวเลยนะ130ข้อความภายใน3วันนะครับนะพอผมเปิดเข้าไปดูโอ้โห นะครับก็ได้เห็นเลยว่ายอดนี่พื้นๆเลยนะฮะหลักแสนเลยนะครับนะฮะเรียกสั้นๆว่าพี่กันละกันครับนะฮะจังหวัดไหนนี่ขอปิดไว้เลยนะครับ คือต้องขออนุญาตนะฮะเรื่องราวของเขาแล้วกันนะเอาเรื่องราวแค่แอปนะครับ แค่แอปเนี่ย รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเนี่ยยืมอย่างมีความสุขนะครับเริ่มเลยแล้วกันนะฮะคือพี่เขาเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยเข้าไปเจอผมเนี่ยไปดูในพันทิปไปเจออีกคนนึงเขาเรียกค่าใช้จ่ายตั้ง 13,000 ดูดิ เรียกค่าใช้จ่ายตั้ง 13,000 อ่ะเพื่อมาแก้ปัญหาตรงนี้ ดีว่ามาฟังน้องยุทธก่อนถึงได้สบายใจขึ้นไม่ต้องหาเงินซ้ำซ้อนไปให้เขาคิดดูดิเห็นไหมครับไอ้ปัญหาพวกเนี้ย มันจะมีพวกหาผลประโยชน์อยู่นะครับในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่นแล้วเก็บเงินแบบเนี้ย 13,000 เดี๋ยวจะแก้ให้เดี๋ยวจะลบข้อมูลปิดข้อมูลให้คุณอย่าไปเชื่อครับ คุณแก้ไขตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองด้วยซ้ำคือการหยุดจ่ายคือการบิดแต่มันอยู่ที่ใจคุณเอง นี่ก็ยังโชคดีนะครับที่ยังมาเห็นคลิปของผมนะครับ แล้วของพี่กันเนี่ยนะครับเจอยืมอย่างมีความสุขนะครับ ยืมอย่างมีความสุขยืมง่ายอย่างเงี้ย เงินไวเงินคล่องตัวนะครับ ลูกย่อยนี่เต็มเลยนะครับลูกย่อยเนี่ยลูกย่อยมีทั้งของพวกซุปเปอร์นะครับนี่ก็ 7,000 เนี่ยวันที่7เดือน1พรุ่งนี้ด้วยเนี่ย วันที่7เดือน1นี่พรุ่งนี้เลยนะครับมิดไอ 3,000 เมื่อกี้ซุปเปอร์ 7,000 มิดไอ 3,000 10,000 เข้าไปแล้วพรุ่งนี้นะที่พี่กันเขาจะต้องจ่ายนะมีของมันนี่อีกอ้าวมีทัสไอ 7,400 วันนี้เนี่ยวันที่6เนี่ย 7,400 ต้องจ่ายวันนี้เนี่ยวันที่6เนี่ย แคทเฮด 3,000 นี่ 14,400 เข้าไปแล้วต้องจ่ายวันนี้นะวันนี้วันที่6นะ โอ้โห24โลนวันที่9 3,500 New W 9,300 วันที่7วันพรุ่งนี้ คิดดูดิครับ2วันนี้เขาจ่ายประมาณเหยียบ 30,000 40,000 ได้อะ นี่ผมยังไม่ได้ดูวันอื่นอีกนะครับ ในไลน์อีกนะ มีในไลน์อีกโอ้โห แล้วไอตัวหลักยืมอย่างมีความสุข 39,200 โอ้โห แล้วในไลน์อีก 15,000 รับแค่ 8,250 นะครับ4วันน่ะต้องจ่ายวันละ 3,800 นี่ยังไม่รวมรายวันอีกนะครับ โอ้โห Bangkok Loan Bangkok Loan นะฮะ 15,000 รับแค่ 8,000 แต่ต้องจ่ายภายใน4วันเนี้ยให้ครบ 15,000 เสียดอก 7,000 Easy Loan 10,000 รับ 5,500 แบ่ง4วัน เริ่มวันพรุ่งนี้ทุกวันละ 2,000 โอ้โหจริงๆมีรายวันด้วยนะเนี่ย พี่กันครับถ้าพี่กันฟังผมอยู่นะ หยุดเถอะครับ นะหยุดเลยนะ โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับก็สามารถให้ดูได้นะแต่ยุทธไม่สามารถให้ดูชื่ออะไรกันได้เนาะนะครับแค่ให้รู้ว่าเนี่ยชื่อนี้เป็นแอปเถื่อนนะครับนะฮะเป็นแอปเถื่อนมีแบบรายวันนะฮะที่ทักเราเข้ามาเนี่ย ทางไลน์ พวกนี้ก็เป็นแอปเป็นมิจฉาชีพเช่นเดียวกันครับ นะฮะที่มันส่งเข้ามาให้คุณเนี่ยเพราะคุณมีการจ่ายดีเป็นซูเปอร์ VIP ในการจ่าย นะมันก็เลยรีบหาผลประโยชน์ไง ทักมาหาคุณเพื่อเอาเงินรายวันอีกเห็นไหม ดีแล้วนะพี่เขาหยุดเนี่ยนะครับพี่เขาหยุดแล้วเนี่ย โอ้โหถือว่าสุดๆนะครับสุดๆเลย เรื่องราวตรงนี้นะครับ ก็ดีนะครับที่เจอกันเร็วอันนี้ผมถือว่าเขาเจอผมเร็วนะเพราะว่าวันที่6วันเนี้ย6 7 9เนี่ย ที่ต้องจ่ายเนี่ย ร่วม4โอ้โหร่วม 4-5 หมื่นได้อะนะครับแล้วยอดนี่สูงด้วยหลักแสนนะฮะยอดรวมๆนะที่เขาจ่ายมาเนี่ยนะครับก็ฝากบอกพี่กันด้วยครับนะพี่ต้องใจสู้นะพี่ต้องอดทนนะครับนะฮะเดี๋ยวยุทธพิมพ์ข้อความไปทางไลน์ให้อีกทีหนึ่งนะฮะเราก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับ ผมว่าพี่เขาทำได้นะครับหลายๆคนเนี่ยยอดประมาณนี้เหมือนกันต้องจ่ายรายวันโอ้เครียดวันต่อวันเช่นเดียวกันนะครับแต่เราสามารถหยุดได้แก้ปัญหาได้นะครับอย่าทำร้ายตัวเองนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับผมว่าคนไทยต้องรอดนะครับถ้าได้เห็นคลิปผมอย่ากลัวครับพวกแอปเงินกู้อะไรพวกนี้อย่ากลัวเด็ดขาดครับ